ในการตั้งสายพาน ถ้าเราตั้งสายพานหย่อนเกินไปมันก็จะมีเสียงดังนะครับ แต่ถ้าเราตั้งสายพานตึงเกินไปตึงมากๆนะฮะจนถึงมากที่สุดเนี่ยมันก็จะทำความเสียหายให้กับ ตัวของปั๊มน้ำนะครับ ตามมาเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับ เรื่องรถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในการเปลี่ยน ตัวปั๊มน้ำนะฮะ ตัวปั๊มน้ำเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคอมันขยับได้นะ มันจะมีเสียงดังมากเลยนะ อันตัวนี้คือตัวปั๊มน้ำมันแตกนะครับ มันแตกเนื่องจากว่าFC ท่านหนึ่งนะไป ตั้งสายพานนะสายพานหน้าเครื่องนะครับ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ย มันมีเสียงดังเวลาสตาร์ทเครื่องเนี่ย เสียงดังมาจากสายพานหน้าเครื่องนะครับ สายพานหน้าเครื่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 เส้นสำหรับ แบบที่เรากำลังดูนะครับ รถคันนี้เป็น ดีแม็ก นะครับ เป็นเครื่อง 2005 นะฮะ CJK1 นะครับ ซึ่งเครื่อง 2005 จะมีสายพาน 2 เส้นนะครับ จะตั้งโดยใช้อัตโนมือนะ ก็คือใช้มือตั้งนะครับ ส่วนของรถ วีโก้นะวีโก้จะใช้ ตัวลูกรอกตั้งสายพานอัตโนมัติ อันนั้นเราจะไม่ว่ากันนะ แล้วก็ตัวเบนซิน 2TR ก็เป็นตัวตั้งสายพานอัตโนมัติ ส่วนของ Chevrolet นะครับ Colorado นะครับ ถ้าเป็นเครื่องของเขานะ ก็จะตั้งโดยตัวตั้งสายพานอัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็น Mitsubishi Titan หรือ Pajero ถ้าเป็นเครื่องดีเซลนะครับ จะใช้ 2 อย่างนะ จะเป็นทั้งอัตโนมัติและก็อัตโนมือนะ อัตโนมือเราต้องตั้งสายพาน โดยใช้ ประสบการณ์นิดหนึ่งนะครับในการตั้ง ถ้าเราตั้งตึงเกินไปนะครับ มันก็จะทำความเสียหายให้กับอุปกรณ์ข้างเคียง ไม่ว่าจะเป็น แบริ่งของตัว แบริ่งหรือว่าลูกรอกสายพาน หรือว่าตัวปั๊มน้ำนะครับ ในตัวปั๊มน้ำจะมี ลูกปืนด้วยนะฮะ ลูกปืนประคองแกนปั๊มน้ำนะครับ ถ้าเราตั้งตึงเกินไปเนี่ย มันก็จะทำความเสียหายให้กับตัวปั๊มน้ำ ทำให้ปั๊มน้ำเนี่ย แตกได้นะครับ ซึ่งจะมีเสียงดังเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ มันจะแกว่ง พัดลมจะแกว่งมากนะ ผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ดู เพราะว่ามันอันตราย เดี๋ยวมันฟาดไปโดนกับหม้อน้ำนะครับ ส่วนถ้าเราตั้ง หย่อนเกินไปนะ มันก็จะทำให้ เสียงดังนะครับ เปรียบเหมือนกับ เปรียบเสมือนกับการตั้งสายกีตาร์นะฮะถ้าตั้งสายกีตาร์ให้มันหย่อนไปนะครับ มันก็จะเพี้ยนสูง นะครับแต่ถ้าตั้งตึงมากๆมันก็จะขาดนะครับมันเหมือนกันนะครับฉะนั้นการตั้งสายพาน ที่เป็นสายพานอัตโนมือนะฮะก็ต้อง ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในการเปลี่ยนปั๊มน้ำก่อนนะครับแล้วก็จะมาบอกเทคนิคในการตั้งสายพาน ในลำดับต่อไปนะครับผม ส่วนในการรื้อปั๊มน้ำนะครับก็รื้ออุปกรณ์ข้างเคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพานแอร์นะฮะสายพานแอร์จะใช้เป็นร่อง V นะครับส่วนสายพานไดชาร์จจะใช้เป็นร่อง PK นะ ร่อง PK เนี่ยมันจะมีขนาดสายพานนะ หลายๆเส้นรวมอยู่ในตัวเดียวกันนะฮะในความ เข้าใจของเรานะครับก็คือจะมีสายพานจำนวนหลายๆเส้นนะครับแต่มีขนาดเล็กลงนะครับตามขนาดของ PK นะไม่ว่าจะเป็น 5PK 6PK 7PK นะก็จะมีสายพานเส้นเล็กๆนะเป็นร่องนะครับ อย่าง 5PK ก็มี 5 ร่องนะ 6PK ก็มี 6 ร่อง ส่วนตัว V นี่ก็จะมีเป็นเส้นเดียวนะครับ ฉะนั้นตัว V เนี่ยเป็นรุ่นเก่ามากนะครับรุ่นเก่าตัว V เนี่ยมีความสึกหรอมากเนื่องจากว่า มันผมโดยความเข้าใจของตัวผู้บรรยายนะก็คือ หน้าสัมผัส มันเยอะเกินไปนะครับมันไปสัมผัสกับ ตัวผู้เล่ของ ไดชาร์จหรือผู้เล่ของคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ย มันสัมผัสเต็มหน้านะครับการสึกหรอก็แน่นอนต้องมีเยอะมากนะครับ เขาจึงพัฒนาเป็นตัวสายพานพวก PK นะ PK มันก็ จะมีสายพานร่องเล็กๆหลายๆร่องนะครับ ฉะนั้นหน้าสัมผัสมันก็จะไปสัมผัสกับอุปกรณ์น้อยลงนะครับ เนื่องจากการสัมผัสของอุปกรณ์น้อยลงตามความเข้าใจของผมนะครับ การตั้งสายพานเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องตั้ง ให้ตึงมากเกินไปนะแต่ถ้าเป็นตัว V นะตัว V เนี่ยแน่นอนนะครับต้องตั้ง สายพานให้มันตึงนะตึงกว่าสายพาน PK นะ งงกันไหม โดยความเข้าใจของผมนะครับเนื่องจากว่าผมสังเกตดูนะครับว่า เมื่อหน้าสัมผัสมันสัมผัสกันเยอะเนี่ยเวลาใช้ไป สักระยะหนึ่งเนี่ย ตัวสายพานเนี่ยมันจะมีเศษของสายพานออกมานะครับ คือมันสึกนะครับมันสึก ฉะนั้น เขาก็เลยแก้ปัญหาโดยใช้สายพาน PK นะสายพาน PK เข้ามา มันทำให้หน้าสัมผัสเนี่ย มีหลายหน้าสัมผัสนะหลายหน้านะเป็นหน้าเล็กๆหลายๆหน้านะ ตามทันนะครับก็คือ PK สมมุติตัวนี้เป็น สายพานสมมุติเป็นร่อง 5 PK มันก็มีหน้าสัมผัสมัน ตั้ง5ร่องนะส่วนสายพาน V ก็คือ 12.5 นะก็คือสายพาน Air เนี่ยมันมีหน้าสัมผัส2หน้าก็คือ ข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ ตัวนี้คือปั๊มน้ำเห็นไหมครับปั๊มน้ำมันแตกนะครับเนื่องจากว่าตั้งสายพานตึงเกินไปนะครับเราจะเอาความรู้สึกเหมือนกับการตั้งสายพานร่อง 12.5 นะก็คือร่องเดียวนะครับไปใช้กับตัว PK ไม่ได้นะครับตัว PK เนี่ยต้องหย่อนกว่าตัว 12.5 นะสมมุติความตึงของ PK สมมุติความตึงของร่อง 12.5 เนี่ย สมมุตินะฮะอยู่ที่1 ความตึงอยู่ที่ 1 ในระดับความตึงนะครับ เวลาเราตั้งสายพาน ร่อง PK เนี่ยควรจะอยู่ 0.5 นะครับ ไม่ถึง 1 นะครับก็คือมันหน้าสัมผัสมันเยอะนะครับฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องตั้งให้มันตึงมากเท่ากับตัวของ PK นะครับ ฉะนั้น ถ้าตั้งตึงมากเนี่ยมันก็จะดึงรั้งคอปั๊มน้ำนะครับทำให้ปั๊มน้ำเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับในส่วนของ รถเก๋งนะครับ รถเก๋งก็พวก Vios นะฮะ Vios ก็จะเป็นพวก PK แต่ว่า PK ถ้าตั้ง หนักเกินไปหรือว่าตั้งตึงเกินไปก็แตกเหมือนกันนะผมเคยเจอหลายคันเลยนะฮะยกเว้นตัว All New Yaris นะฮะ พวกนี้จะเป็นตัวตั้งสายพานอัตโนมัติไปแล้วนะครับแต่ตัวตั้งสายพานอัตโนมัติมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับก็มีอายุการใช้งานเหมือนกันเพราะว่ามันใช้ตัวสปริงเป็นตัวดึง ให้สายพานมันตึงนะครับฉะนั้นเวลาใช้ไปนานๆนะตัวสปริงก็เกิดการล้าแล้วก็เราต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับไม่มีอุปกรณ์ไหนสร้างมาใช้ ชั่วฟ้าดินสลายนะครับมันมีอายุการใช้งานของมันนะครับ ครับหลังจากที่ผมถอดปั๊มน้ำตัวเดิมออกนะครับ ก็เอาปั๊มน้ำตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ในการใส่ก็จะมีน็อตยึดนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ มันจะมีประเก็นอยู่ข้างในด้วยนะเราต้องใส่ประเก็นก่อนผมไม่ได้ถ่ายตอนใส่ประเก็นด้วยนะ ประเก็นมันจะเป็นประเก็นเหล็กนะครับฉะนั้นก็ใส่ประเก็นเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้น็อตล็อกเข้าไปนะครับ ผมเกริ่นยาวไปนิดหนึ่งนะในเรื่องของสายพานนะในความรู้ ในความเข้าใจของผมนะผมก็ถ่ายทอดออกมาให้ได้รับชมนะครับว่าการตั้งสายพานมันก็เหมือนกับ การตั้งสายกีตาร์นะถ้าตั้งหย่อนไปมันก็จะเพี้ยน ถ้าเป็นสายพานของเครื่องเนี่ยถ้าเราตั้งหย่อนเกินไปเนี่ยเวลาสตาร์ทเครื่องตอนเช้าเนี่ยมันจะมีเสียงดังเอียดเลยนะฮะหนวกหูมาก เร่ง 2-3 ครั้งมันถึงจะเงียบนะครับหรือว่าท่านมันดังเนี่ยเราเอาน้ำนะสาดเข้าไปในตัวสายพานเนี่ยมันก็จะเงียบลงนะครับ แต่ว่า ถ้าเราตั้งตึงนะครับมันก็จะ มีความเสียหายให้กับอุปกรณ์ ที่ ต่อพ่วงเขาไม่ว่าจะเป็นตัวของลูกรอกตั้งสายพานนะแล้วก็ตัวของปั๊มน้ำตัวปั๊มน้ำเนี่ยก็จะมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่า เมื่อปั๊มน้ำแตกเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันก็จะรั่วออกมานะทำให้เครื่องยนต์ได้รับความเสียหายในเวลาต่อมาถ้าเราไม่สังเกต อุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์นะครับผม จะมีคำถามตามมานะครับผมดักคำถามไว้ให้เลยนะฮะ ก็คือ เราตั้งให้ตึงสุดแล้วก็เราคลายได้ไหม ไม่ดีนะครับมันไม่เหมือนเบรกนะฮะเบรกเราตั้งให้ตึงแล้วก็คลายนะในกรณีที่เป็นดัมนะฮะอันนั้นคือใช้ร่วมกับเบรกได้นะแต่สายพานนี่ไม่ได้นะถ้าตั้งตึงไปเนี่ย ตัวแบริ่งหรือว่าตัวลูกปืนเนี่ยมันจะช้ำไปแล้วนะครับ เคยมีแบบ ตั้ง วันหลังเดี๋ยวรีวิวตั้งสายพานเหลาลิ้นอีกนะครับ สายพานเหลาลิ้นถ้าตั้งตึงไปนะฮะ มันจะมีเสียงวีดเสียงหอนของตัวแบริ่งหรือว่าตัวลูกรอกนะครับ พอเราลดหย่อนลงมาเสียงนั้นก็จะติดตามมาด้วยนะไม่ได้ มันไม่ได้นะครับเสียงนั้นมันติดเลยนะครับเพราะว่าตัวแบริ่งได้รับความเสียหายแล้วเหมือนกับสายพาน ของเครื่องนะสายพานของแอร์เนี่ยพอเราตั้งตึงตึงมากๆแล้วเราหย่อนคลายให้มันหย่อนลงมาได้ไหม ต้องระมัดระวังนะครับถ้าตั้งตึงมากเนี่ยแบริ่งเกิดเสียหายเนี่ยมันจะแถมเสียงวีดตามมาเลยนะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องใช้มือนะหรือใช้นิ้วเนี่ยกดลงไปนะครับให้มันยุบตัวลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ นะ อย่าให้มันยุบลงมาเยอะเกินไปหรือว่าอย่าให้มันสู้มือจนเราไม่สามารถกดสายพานลงไปได้นะครับ ต้องอยู่ในขั้นตอนที่พอดีนะครับ ถ้า ตึงมากเกินไปอย่างที่ผมบอกนะครับมันก็จะทำความเสียหายให้กับตัว ปั๊มน้ำตัวแบริ่งทำให้ปั๊มน้ำแตกได้ถ้าหย่อนเกินไป ตอนเช้าสตาร์ทก็จะมีเสียงดังนะครับมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือตอนเช้าสตาร์ทเสียงดังนะหลังจากนั้นมันก็จะเงียบลงนะครับมาหาช่างมันก็จะเงียบลงนะครับแต่พออยู่บ้านสตาร์ทตอนเช้ามันก็จะมีเสียงดังเกิดขึ้นเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องตอนที่ผมทำเสร็จดีกว่าครับ อย่าลืมนะครับ อันไหนที่มากเกินไปมันก็ไม่ดี อันไหนที่น้อยเกินไปก็ไม่ได้นะครับ มันต้องอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงความพอดี สิ่งไหนที่ มันพอดีมันก็จะทำให้การใช้งานเราเนี่ย ยืนนานขึ้นนะครับ ยืดนานขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งตึงมากๆ มันก็จะแตกนะครับ แต่ถ้าเราตั้งหย่อนมันก็จะมีเสียงดัง ฉะนั้น ก็คลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ เอาไปใช้ใน รถของเราได้ ถ้าเกิดในกรณีที่เราเปลี่ยนสายพานด้วยตัวเองนะครับ ก็เอาไปใช้กันนะครับ ง่ายๆครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้น้ำหนักในการกดนะครับ ก็ตั้งสายพานให้มันหย่อนก่อนนะครับ แล้วค่อยปรับขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะครับ จนกว่าเสียงวีดเสียงที่มันดังเอียดเนี่ยหายไป นั่นนะก็คือพอดี พอได้ความพอดีเราก็จำในส่วนนั้นง่ายๆเลยนะครับ อย่าตั้งตึงเกินไป ถ้าตั้งตึงเกินไป พอหย่อนกลับไป มันก็จะ ค้างในส่วนของเสียงนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชม เจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร คลิปนี้สวัสดีครับผม